กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในรายการ Top 5 Friday โดย Top 5 ของเราในสัปดาห์นี้นั้นจะเป็นเรื่องราวของ 5 อันดับเรื่องราวของนักเดินทางที่หลายๆท่านอาจไม่เคยทราบครับซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอในวันนี้ ผมก็คงจะต้องขอแนะนำร้านรับเติมเกมราคาถูก Junebiko Shop เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Moonlight Blade Tower of Fantasy และเกมอื่นๆอีกมากมายปลอดภัย 100% นะครับเนื่องจากทางร้านได้มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อทางร้านได้ผ่านเพจ Facebook ที่ผมได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description ได้เลยนะครับ อันดับที่ 5 นักเดินทางนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างโลก เนื้อเรื่องของ Genshin Impact นั้นถูกดำเนินเรื่องราวผ่านมุมมองของนักเดินทางตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันครับ โดยตัวของนักเดินทางเนี่ยเป็นตัวละครที่ได้เดินทางผ่านสถานที่ต่างๆมามากมายนะครับ ซึ่งเหตุผลในการเดินทางของพวกเขาเราก็ยังไม่อาจทราบได้แน่ชัด 100% นะครับว่าทำไมตัวของนักเดินทางเนี่ยต้องเดินทางผ่านสถานที่ต่างๆ มากมายด้วย แต่เราอาจจะพออนุมานได้นะครับว่าการเดินทางของพวกเขาทั้งสองคนก็น่าจะเป็นการเดินทางเพื่อตามหาสถานที่ที่สามารถอยู่อาศัยได้จริงๆครับ เพราะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้นักเดินทางและฝาแฝดเนี่ยพยายามที่จะหนีออกจากทวีปเทรแวตครับ พวกเขาตั้งใจจะอยู่ณที่แห่งนี้ โดยจากข้อมูลภายในดาบ Sword of Descension ก็ได้บอกเรื่องราวเกี่ยวกับการถูกทำลายของโลก ซึ่งผมคิดว่าโลกที่ถูกทำลายภายในเนื้อเรื่องของดาบที่เขาอธิบายให้เราฟังเนี่ยมันน่าจะเป็นโลกคนละใบกับทวีปเทรแวตแห่งนี้ครับ โดยตามบริบทของเรื่องราวแล้วเนี่ยผมคิดว่าโลกใบนั้นก็อาจจะเป็นบ้านหลังเก่าของนักเดินทางทั้งสองและนั่นครับจึงอาจเป็นเหตุผลที่สองพี่น้องจำเป็นต้องออกเดินทางเพื่อตามหาที่อยู่อาศัยนั่นเองครับ ดังนั้นก็อาจเท่ากับว่าศัตรูที่แท้จริงภายในเกม Genshin Impact อาจจะเป็นอะไรที่มีสเกลยิ่งใหญ่กว่าที่เห็นในปัจจุบันมากๆครับ สเกลพลังของศัตรูในอนาคตที่เราอาจจะเจอนั้นก็อาจถึงขั้นที่กลืนกินดวงดาวได้เลยทีเดียวครับ อันดับที่ 4 นักเดินทางเรียนรู้การใช้พลังงานธาตุกับไพมอนสำหรับเรื่องราวอันดับที่4นะครับเราจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าตัวของนักเดินทางนั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างพิเศษมากกว่าตัวละครอื่นๆ เพราะพวกเขาไม่จำเป็นต้องมี vision ก็สามารถควบคุมพลังงานธาตุของทวีปเทรแวตแห่งนี้ได้ ซึ่งหากเป็นคนปกติแล้วก็พวกเขาจำเป็นที่จะต้องใช้ vision เป็นสื่อกลางถึงจะสามารถใช้พลังงานธาตุได้นะครับ โดยการใช้ vision นั้นมันก็เปรียบเสมือนกับการใช้เครื่องมือบางอย่าง มันมีวิธีการใช้งานในแบบของมัน ซึ่งจำเป็นจะต้องฝึกฝนครับ ตัวอย่างเช่น ตัวของหมาป่าน้อยเลเซอร์ของเราเนี่ยครับก็มีแม่มดสาวอัจฉริยะอย่างลิซ่าเป็นอาจารย์ช่วยสอนในการใช้งาน vision แต่ตัวของนักเดินทางแบบเรานะครับหากเพื่อนๆลองอ่านคำอธิบายของ skill แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าการใช้พลังงานธาตุของนักเดินทางนั้น จะเกิดจากการตั้งคำถามและพูดคุยกับไพมอนครับโดยการออก skill หรือท่าทางต่างๆ ที่เราใช้ออกไปภายในเกม ก็ล้วนแล้วแต่มาจากบทสนทนาที่เราคุยกับไพมอนแทบทั้งสิ้นเลย ดังนั้นครับจึงเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าไปคุยกันอีท่าไหนถึงเกิดมาเป็นการใช้พลังงานธาตุแบบนี้ หรือว่าไพมอนนั้นอาจจะบอกใบ้อะไรบางอย่างให้กับนักเดินทางครับตัวของเราจึงสามารถใช้พลังงานธาตุได้อย่างคล่องแคล่วแบบนี้ หรือตัวของไพมอนนั้นจะเก็บงำความลับบางอย่าง อย่างที่พวกเราคิดกันจริงๆ อันดับที่ 3 นักเดินทางนั้นสูญเสียพลังดั้งเดิมของตนเองไป ในตอนต้นเกมก่อนที่นักเดินทางกำลังจะหนีออกจากทวีปเทวัตนะครับ พวกเขานั้นยังมีพลังดั้งเดิมของตนเองอยู่ สังเกตง่ายๆจากแถบสีพลังของพวกเขานะครับ โดยตามปกติเนี่ยหรือตาม gameplay ภายในเกมครับ หากเราเปลี่ยนนักเดินทางไปเป็นธาตุอะไรก็ตามแต่แถบสีก็จะเปลี่ยนสีไปเป็นธาตุนั้นๆ ตามที่เราเลือกนะครับ ซึ่งตอนต้นเกมแถบสีของนักเดินทางนั้นเป็นแถบสีขาว โดยจะเป็นธาตุอะไรนั้นตอนนี้เราก็ไม่อาจทราบได้นะครับ แต่เหล่าผู้เล่นเนี่ยก็มุ่งชี้เป้าไปที่ธาตุแสงนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นธาตุแสงจริงๆหรือเปล่านะครับ โดยตัวของนักเดินทางเนี่ยก็บอกในเนื้อเรื่องอย่างชัดเจนนะครับว่าตัวของเขาสูญเสียพลังของตนเองไป บวกกับถ้าเกิดเรายังจำได้ครับไอเทมที่ใช้อัพกลุ่มดาวของนักเดินทางนั้นเนี่ยจะมีชื่อขึ้นต้นด้วยคำว่า memory หรือความทรงจำอยู่เสมอ ดังนั้นจึงอาจเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าหากเราเดินทางครบทั้ง 7 ประเทศแล้วนั้น เราอาจได้พลังดั้งเดิมของนักเดินทางกลับคืนมา ซึ่งตามสเปกตรัมของแสงแล้วนะครับก่อนที่จะแยกออกเป็นแสงสีต่างๆเนี่ยมันก็มีจุดเริ่มต้นมาจากสีขาวก่อนนั่นเองครับก็เป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียว อันดับที่ 2 นักเดินทางมีครอบครัวของตนเองมาก่อน ภายในไอเทมปีก Wing of Descension นั้นนะครับได้ให้ข้อมูลกับเราว่าปีกนี้ตัวของนักเดินทางได้รับมาจากใครสักคน ที่แม้แต่ตัวของนักเดินทางก็จำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำนะครับว่าคนที่ให้มานั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับคนที่ให้สิ่งของสิ่งนี้กับเรามาเนี่ยเขามีเจตนาที่ดี ถึงแม้ว่าเขาจะรู้นะครับว่ามันจะช่วยอะไรเราไม่ได้มากในการเดินทาง แต่เขาก็ยังให้เรามาครับเพราะว่าก็ดูเป็นห่วงเราอะนะซึ่งหากจะถามว่าคนที่มอบสิ่งของชิ้นนี้ให้กับนักเดินทางเป็นใครแล้วเราก็ไม่สามารถทราบได้อย่างแน่ชัดนะครับแต่จากบริบทเรื่องราวเนี่ยผมคิดว่าเขาคนนั้นน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างสำคัญอย่างมากกับนักเดินทางทั้งสองอย่างเช่นครอบครัวของพวกเขานั่นเองอะนะผมจึงคิดว่าก่อนที่ดวงดาวของพวกเขาจะระเบิด หรือก่อนที่พวกเขาจะต้องจากดวงดาวบ้านเกิดมาด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างก็ตามแต่นะครับพวกเขาน่าจะมีครอบครัวอยู่นะ Traveler ของเราเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอะไรที่น่าติดตามเหมือนกันนะครับว่าในอนาคตทางตัวเกมจะมีการขยายความเนื้อเรื่องตรงส่วนนี้ให้กับเหล่าผู้เล่นได้ทราบเพิ่มเติมหรือเปล่า อันดับที่ 1 นักเดินทางอายุมากกว่าที่เราเห็น อันดับที่ 1 ของเรานะครับจะเป็นการ confirm ที่ค่อนข้างแน่ชัดจากผู้พัฒนาเองเลยนะครับว่าอายุขัยของนักเดินทางนั้นเนี่ยไม่ได้สั้นเลย ซึ่งคำพูดนี้จะถูกกล่าวออกมาในคลิปวิดีโอที่ได้อธิบายถึงการดีไซน์ตัวอัสดาฮานั่นเองครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง make sense อย่างมากนะครับเนื่องจากการเดินทางผ่านดวงดาวมากมายนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นการเดินทางที่ใช้เวลายาวนานอย่างมากเลยทีเดียว กว่าที่เราจะเดินทางไปถึงแต่ละดวงดาวเนี่ยมันก็น่าจะกินเวลาพอสมควรครับเพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับว่าระยะห่างของดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยมันค่อนข้างไกลมากๆมากๆเลยทีเดียวนะครับดังนั้นนะครับตัวของนักเดินทางทั้งสองจึงน่าจะมีอายุขัยที่มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเผลอๆบางทีเนี่ยพวกเขาอาจจะมีอายุมากกว่าตัวของจงลี่ที่มีอายุ 6,000 ปีด้วยซ้ำนะเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการ Top 5 Friday ของเราในสัปดาห์นี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ